ตาต่อตากับเธอเจอเจอคราวนี้มาตัวต่อตัว หัวใจฉันมันปลิวปลิวไม่รู้ไปไหนต่อไหน ในค่ำคืนที่ฟ้าสดใส แสงดาวนั้นเห็นใจ แสงดอกนั้นเราแสนสุดใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลยว่า ไปไปไปเช้าไม่กลัวก็กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว สองมือน้อยเธอนั้นก็กุมมือฉันไว้
ตังน้องเคยเข้าจังเข้าดังอาโมย ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว ขอใครก็เชื่อว่าแม่เป็นเลยอายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนนาที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตังนะน้องเคยเข้าจังเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้แม่แก้วสองยิ้มสามสิบดูสิยังสวย
ระวังนะครับ ข้างบนเหงาไหมอ่ะ อยากขึ้นไปหานะ เขาไม่ให้เราขึ้นไปอ่ะ สวัสดีครับเชิญนั่งก่อนครับผมเชิญนั่งก่อน ทำทำตัวสบายๆเหมือนบ้านนะฮะ ดื่มน้ำดื่มท่านะฮะ คืออย่างนี้ ผมอะรู้สึกว่าผมมีแฟนๆหลายหลายรุ่น เด็กๆรุ่นเดียวกันรุ่นพี่รุ่นที่โตกว่าเด็กๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าสมัยผมเป็นเด็กๆนะผมไม่กล้าคุยกับคนอายุเยอะกว่า จริงๆไม่ไม่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะผมก็เลยเนี่ยวันนี้อยากจะลองดู ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้น เป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดฮะเลยอยากจะขอ ร้องเพลงจีบสักเพลงได้ไหม แต่ผมแต่งตัวแบบนี้เนี่ยพูดตรงๆว่าดูเหมือนจะไปทำลายความฝันอนาคตเด็กโอสอบโอเน็ตยังไงไม่รู้ผมขอเสื้อผมคืนได้ไหมฮะ แหม เราเราอะนะ อ่าชุดนี้ก็ได้ชุดนี้ก็ได้ อะไรฮะ เอามาแล้วมาแล้ว จะมีกี่คนมองเห็นสายตาที่อ่อนโยน ฉันมองเห็นเธอ จะมีกี่คนบ้างไหมเข้าใจในแบบเธอ เรารู้ แต่ตัวฉันเองก็มั่นใจ ว่าฉัน รู้ เธอกลัว เธอกลัวที่จะคอยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉัน นั้นรอให้มา ที่ฟ้าให้เราเจอกัน ที่ฉัน มีเธอ พอพอเป็น center ได้ไหมฮะ หมายถึง center in your heart อะนะ นาที เนี่ย พอทุกผมไม่แน่ใจเลยว่าใครอันนี้พูดตรงๆใครเป็นคนคิดแฮชแท็กผู้ชายคนที่ร้อยหนึ่งให้ผมไม่รู้นะ พอมีแฮชแท็กมาปุ๊บวันนั้นผมพูดไปใช่ไหมแล้วพอมีแฮชแท็กมาปุ๊บนะครับ มีโอ้โห แฟนๆหลายๆคน ดี เอ็ม มาผมเยอะมากเลยบอกพี่มีนผู้ชายคนที่ร้อยหนึ่งนี่เหมือนหนูเลยคนร้อยเอ็ดบ้านเดียวกัน บอกกลับกลับมาบ่อยๆนะครับพี่มีนกลับมาบ้านบ่อยๆแฟนตัวจริงแน่นอนน้องคนนี้แฟนตัวจริงพี่แน่นอนนะฮะ ข้างบนเห็นเหรอข้างบนเห็นเหรอ ไม่เห็นถ้าไม่ถ้าไม่เห็นจะได้เปลี่ยนกางเกงต่อ มันเห็นไหมเนี่ยผมถามจริง อ่ะใครใครบอกว่าไม่เห็นยกมือขึ้น บอกแล้วให้ใช้ผ้าดำผ้าดำเป็นไงล่ะ ฮะอะไรนะพี่ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หยุดหยุดก่อนหยุดก่อน พี่ทีมงานเขาบอกว่าโชว์ต่อไปไม่มีผม จริงไหมเนี่ยพี่ โชว์ต่อไปไม่มีผม แล้วหลอกผมมาเปลี่ยนเสื้อผ้าทำไมเนี่ย ห่อห่อเลยแล้วกัน พี่ห่อห่อผมกลับด้วย เจอกันใหม่ ไปในอันตรายจะมีแต่เธอมีแต่เธอและไม่ต้องกลัวโอ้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 คิดถึงตัวนี้คิดว่าที่ยังไม่ติดคิดว่าอย่างนี้ก็พอไม่ได้คิดว่ามันเล่นเปอร์เซ็นต์เลยไม่ต้องคิดถึงชีวิตเธอไม่ต้องนั่งรอ ไม่ต้องพยายามท้าทายพัฒนามากมายปฏิเสธบายบายไม่ใช่จอดดีไรจะคิดนึกอยู่ไรคิดจะจะเรกอยู่ไฟ ความรักจะไม่ตกหลุม ความรักจะไม่หลงรัก เหนื่อยไหมยังไม่เจอพักก่อนที่ฉันจะพาเธอลอยความรักจะไม่ตกหลุม ความรักจะไม่หลงรัก เหนื่อยไหมยังไม่เจอพักก่อนที่ฉันจะพาเธอฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอมีแต่เธอและไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอันตรายที่มีแต่เธอมีแต่เธอและไม่ต้องกลัวให้เจ็บหน่อย ยังไม่มา ไม่มามาให้เจ็บ จบก็ไม่มีใครก็บอกเธอที่ในละครที่บอกเลย เคยเป็นไง พระเอกไม่พิเศษเสมอไปแสนดีและเลยอย่างที่เข้าใจแบบคิดว่าจะได้อ่ะอ่ะอ่ะ I don't wanna take your time สรุปแล้วหลงรักเธอจะละลาย Oh baby girl I just wanna get you อ่ะ ไหนๆก็ Ultimate Tube แล้ว Ultimate มีน ไปพักก่อน Ultimate Tube ดูแลกันไปก่อน อ้าว อะไรอ้าวทำไม ก็แนะนำกันไปแล้วอ่ะ ไม่คิดว่าจะให้พักบ้างเลยหรือไง น้ำผึ้งมะนาวสามแก้วแล้วเนี่ย อีกหน่อยจะไปขโมยผึ้งวัดข้างๆนี่มาแล้วเนี่ย อยู่กันไปก่อน take take care ฝาก take care แฟนๆผมด้วยได้ไหมฮะ
อ่ะ ได้ได้ได้
ให้ให้ให้เพื่อนๆพี่ๆผม take care นะ เดี๋ยวผมมาใหม่เดี๋ยวผมมาใหม่
คิดตังค์เพิ่มนะคิดตังค์เพิ่มนะ สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ
ไปต่อไม่ถูก
วันนี้นะครับเราก็ มีทรงผมประจำปี สองพันสิบเก้า นะครับดีไซน์ใหม่ล่าสุด
หันข้างหันข้าง
อะไรเสนอ
ทำร้านไหนออม
อ๋อทำเองครับทำเอง
เฮ้ย
เรียกว่าทรงอะไรเรียกว่าทรงอะไรนะ
มันมีชื่อด้วยเหรอมันไม่มีชื่อ
โพนี่โพนี่ทรงโพนี่
โพนี่โพนี่
โอเคก็ที่จริง เหมือนเพิ่งเจอมีนเมื่อกี้เองเลยใช่ปะ
ร้องเพลงอยู่
อ้าวเหรอ
ไม่
ไม่ก็ไม่มีอะไรครับก็อันนี้ก็เป็นงานมีน on stage ใช่ไหมที่ เอาจริงว่าพวกเราทุกคนก็ซ้อมมัน มันหนักเหมือนกันนะนะ
อืม ตอนนี้ซ้อมหนักแล้วเหรอ ดูจากผลงานที่ออกมา
อ๋อลืมไปว่าบอกไม่ได้ว่าซ้อมหนัก เดี๋ยวไม่มีคนเชื่อใช่ก็ ใช่ก็พวกเราทุกคนก็อยากจะยินดีกับมีนด้วยนะครับที่ ในที่สุดก็สร้างพรรคการเมืองของตัวเองได้สำเร็จแล้ว ปูให้ขนาดนี้แล้วพูดกันดิ
พี่ต้นน้ำพูดเก่งสุดแล้ว
รอยยิ้มที่มาจากใจ เพื่อเพิ่มเติมความสดใส เมื่อไรจะพบกัน ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน จะเป็นกำลังใจให้เธอได้รู้สึกดี เป็นที่พักที่ให้ความเข้าใจ นานเท่าไรก็จะมี ให้กับเธอ อยู่ตรงนี้ ขอให้ดวงอาทิตย์เธอคืนนี้ลับลาไปแค่มีเธอใกล้ กอดฉันไว้ แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ
ขอเสียงพี่มีหน่อยครับ ขอเสียงให้หนุ่มเลิฟซิกสองด้วย
อยากรู้ มันนานแสน ค้นหา คำตอบเท่าไรไม่เคยเจอ ค้นหาเท่าไร ไม่เท่าใครเท่านั้น เดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใด
ว่าน้องมินเนี่ยเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มแรกๆสมัย Love Sick ซีซั่นสองนะครับผมหลังจากแยกย้ายกันไปนานสี่สี่โอ้ยนานมากแต่เรายังคุยกันเรื่อยๆยังติดต่อกันอยู่เรื่อยๆนะฮะ
มาก ใช่ ใช่ครับผม ครับผม
อยากจะเล่าให้ฟังสมัยก่อน
อ่ะ
ไม่รู้น้องมินจำได้ไหมแต่พี่จำได้เลย
เอาละน่ากลัวละจังหวะนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องความผิดอะไรสักอย่างเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับมินเลย
แน่ใจ โอเค
คืออย่างนี้สมัยก่อนอ่ะมันชอบคือเวลาเราไปงานต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีของยื่นให้พวกเราเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
และของมินกับของมีนสลับกันบ่อยมาก
จริงจริงมาก
มีนถือดอกไม้กลับไปถึงบ้าน อ้าวนายมิน
เคยเจอเหมือนกันเคยเจอเหมือนกันถือตุ๊กตากลับไปที่บ้านเนี่ยแหละมีติดรูปมาคนคนหนึ่งทำไมตากูตีจังวะวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีน on stage ไม่ใช่มิน on stage โอเคนะโอเคนะ
หยอกไงหยอกไม่เจอนาน
อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งเสียงกรี๊ดประมาณนี้เลย
ครับผม
มีนไปออกงานช่วงแรกๆยังไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่อุ้ยน้องมีน Love Sick น้องมีน Love Sick มา อ้าว นี่มิกมิกใช่ไหมมิก Love Sick ไม่
พี่โอมไปไหนอะไรเงี้ย
พี่โอมไปไหน หน้าไม่ได้อย่างนี้นี่นะแต่ เราก็แบบว่าเอ้าผิดคนชื่อคล้ายกันไปหน่อย
อ่าแต่วันนี้วันนี้วันนี้สลับกันแล้วครับผมมีนมีนมีนไหนมีนพีรวิทย์แล้วครับ
เออ เฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์ ไม่จริงไม่จริง
พี่ชายของเรามาไกลมากครับจังหวะนี้
จริงครับผม
ถึงชื่อเสียง หยอกนะหยอกหยอกหยอก
สองดอกแล้วนะมิน
ไม่มีงานหน้าแล้วนะเกสไม่ได้ขึ้นแล้วนะเนี่ย
ไอจีก็ให้ลงให้นะเพลงน่ะเพลงใหม่น่ะ
ขอบคุณครับพี่
เออไหนๆพูดถึงเพลงแล้ว
ครับผม
ช่วงนี้ฮะน้องมินเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นสายนักร้องแล้วใช่ไหม
ใจว่าอย่างนั้นก็ได้ครับผม
เฮ้ยมีซิงเกิล
มีครับผม
ออกมาหลายซิงเกิลยัง
ก็ตอนนี้ก็โสดนะครับ
โอ้ย ไอเด็กคนนี้ ชวนมาแต่ละคนชวนมาฆ่าชัดๆ เอางี้ดีกว่า
ครับผม
ผมให้น้องมินเนี่ยถือโอกาสนี้ผมขอถอดคอไปล้างข้างหลังเวทีแป๊บหนึ่ง
คอบนหรือคอล่างครับพี่ งงงงมาก งงจริงๆ
ผมพยายามคิดอยู่ว่าผมจะหลุดคำหยาบคำแรกในงานนี้เมื่อไหร่ เกือบไปนะมึง
เก็บไว้เกสคนหลังๆดีกว่า
ได้
นะฮะ
โอเคเอาเป็นว่างั้นผมให้น้องมินเนี่ยเวทีนี้เป็นของน้องเต็มที่เลยนะฮะ
มี on stage ใช่ไหมครับ
มิน on stage ผมให้แค่เพลงเดียวนะเดี๋ยวผมกลับมาใหม่
ยอครับผม ครับ
เพลงเดียวนะ มินไปไม่ใช่แยกกันไปหมดเลยไม่เอานะ ฝากน้องมินด้วยครับขอเสียงน้องมินด้วย
ครับผมเพลงนี้เป็นเพลงแรกของมินนะครับปล่อยมาเมื่อ กลางปีที่แล้วนะครับผม ไม่รู้ว่ามีใครเคยฟังไหมนะฮะแต่ว่าวันนี้ดีใจมากๆที่ ทางพี่มีนเชิญมาร้องชวนมาร้องเป็นเกสนะครับโอเคครับไมค์มันใส่ไงวะ ก็ใครร้องไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่อยากให้ทุกคนลองถ้าเป็นไม่ได้วางมือถือแล้วก็ช่วยไปด้วยกันนะครับผม อีกนานแค่ไหนกว่าที่ฉันจะเดินต่อไป กว่าที่น้ำตาฉันจะหยุดไหล กับการต้องคิดถึงเธอ จบไปก็นานแล้ว ห่างกันก็แสนไกล ต่างคนก็ต่างใช้ โอ้โอ้โอ้ใช้ชีวิตของใครของมัน